วิธีการเปิดหลอดหมึกฟังก์ชันของเครื่อง Canon 5550 นะครับ อันดับแรกเราจะเข้าไปดอกจัน 28 ก่อน พอมาถึงหน้า <coughs> พวกคำสั่งแล้วปุ๊บ เรามาที่โหมด list จากนั้นเราจะไปที่เลเวล2นะครับ โดยการกดดอกจันและกด 2 ครับ จากตรงนี้ที่เป็นเลเวล1จะเป็นเลเวล2นะครับ เอามาที่หัวข้อแรก มาที่ Option ครับ ตรง Option จากนั้นมา Display ครับ ตรงนี้ครับสังเกตหัวข้อที่เป็น TC RG SW ตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนจาก 0 เป็น 1 ผมเปลี่ยนจาก 0 เป็น 1 แล้วผมจะกดโอเคนะครับ เลขตรงนี้จาก 0 มันจะกลายเป็น 1 จากนั้นเราก็กด reset ได้เลยครับ เข้าไปเช็คว่าตอนนี้คำสั่งได้เปิดขึ้นมาหรือยัง โอเคครับคำสั่งขึ้นมาแล้วนะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับในการเปิดคำสั่ง เปิดหลอดหมึก เช็คหมึก สวัสดีครับ